ครับแลมโบสิคุณวสารครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิงมาวินครับ
ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สิงห์มาวินเลยแล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเราตอนนี้
มีพวกพี่ๆน้องๆช่วยกัน
ช่วยกันนะตัวใหญ่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
52
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่านะมังกรเพชร
ครับ ครับ
ต่อยกันมา3ไฟต์
ครับ
แพ้เขา2
ใช่
ชนะเขา1ไฟต์ ทำไมถึงโอ้โหแพ้ขนาดนั้น ฮะ
ก็ตอนน้ำหนักให้เขาด้วยวันนี้2 ปอนด์
แล้ว วันนี้น้ำหนักเท่ากันเลย
ครับ
แล้วไปแพ้เขาเป็นอาวุธอะไร
โอ้มวยฝีมือครับ
ฝีมือแล้วของเรา
มวยเข่า
มวยเข่าวันนี้มาเจอไฟต์ที่
ครับ
4เราวางเกมวางแผนไงอย่างวันนี้
ก็ค่อยดูบนเวทีครับ
อย่างวันนี้มวยเข่าของเราแล้วมีอาวุธอะไรเสริมไหม
ก็มีศอกหมัดวันนี้ครับเป็นตอน
ก็คือมาเต็มลูกสูบเลยคือวันนี้กะมาล้างตาเลย 3ไฟต์แพ้2ต้องเอาคืนให้เป็น
ครับ
2-2 แล้ววันนี้นะ ไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
มาคอมเพล็กซ์เนี่ย
ก็คือเขาเนี่ยเหรอแล้วเป็นไงวันนั้น
ก็แพ้
อ๋อวันนั้นแพ้เขามาเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
106กับ 108
106 วันนี้มาต่อย 108วันนั้น106กันแล้วนะ
ครับ 108
เราต่อยเขาเหรอวันนั้นอ๋อวันนี้เลย108เท่ากัน
ครับ
วันนี้คิดว่า เอาคืนได้ไหม
คืนได้ครับ
ต้องวันนี้ต้องชนะคืนแล้วนะ
ครับ
วันนี้เวทเท่ากันด้วยไม่ต่อกันแล้ว
ไม่ต่อ
ว่าเช้ามาเป็นไงน้ำหนัก
ก็ เหลือจุดสองครับ
เกิน ไม่ถ้าเกินมาเกินเท่าไหร่
เกินจุดแปดครับ
0.8ก็นี่เหลือ 0.2ก็เดี๋ยววิ่งนิดนึงไม่มีปัญหาร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะวันนี้พร้อมมาเอาชัยนะคืนเต็มที่เลย
ครับ ครับ
ไฟแล้วคุมมากี่กิโลครับ
3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
70 กว่าไฟครับ
เราคนจังหวัด
ปัตตานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
วันนี้ เต็มที่แน่นอนพร้อมมาเอาชัยนะเต็มที่เลย
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ